ลิฟต์จอดเสมอพื้นนะครับ มาดูลิฟต์จอดเสมอพื้นนะครับ ลิฟต์จอดเสมอพื้นนะครับ ที่ลิฟต์จอดเสมอพื้นได้เพราะว่ามีบ่อลิฟต์นะครับ อีกฝั่งนะครับลิฟต์เข้าออกสองทางนะครับ ฝั่งนี้ก็จอดเสมอพื้นนะครับ จะเปิดให้ดูนะครับ ลิฟต์จอดเสมอพื้นนะครับ ชั้นหนึ่งเข้าออกสองทางนะครับ ทะลุไปถึงนู่นเลยนะครับ ให้ดูลิฟต์จอดเสมอพื้น จอดเสมอพื้นนะครับ ตอนนี้ลิฟต์จอดอยู่ชั้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะกดลิฟต์ขึ้นชั้นสองนะครับ กดปุ่มเลขสองปึ๊บ อ่าตอนนี้ลิฟต์กำลังขึ้นชั้นสองนะครับ ลิฟต์จอดชั้นสองนะครับ Display Digital Indicator ตัวชั้นสองครับ ตอนนี้ลิฟต์จอดอยู่ชั้นสองนะครับ เดี๋ยวจะเปิดประตูชั้นสองให้ดูนะครับ อันนี้ Display Digital Indicator โชว์ชั้นสองเดี๋ยวจะเปิดประตู เปิดประตูการเปิดประตูคือต้องเอามือเข้าไป ดัน เปิด ครับผม เปิดประตูชั้นพักและเปิดประตูในกระเช้านะครับ เอามือดันให้ล็อกเสียแล้ว ลงมา ตอนนี้ชั้นสองนะครับลิฟต์ก็จะจอดเสมอพื้นนะครับ นี่ชั้นสองให้ดู ลิฟต์จอดเสมอพื้นนะครับ มือเป็นเป๊ะเลย ชั้นสองนะครับเดี๋ยวให้ดูรอบชั้นสองนะครับ มกรานี้ลูกค้าก็ใช้งานแล้ว มีเครื่องหมุนเครื่องรัดด้วยอืม ให้ดูบริเวณรอบชั้นสองนะครับ ให้ดูรอบบริเวณชั้นสองนะครับ มีป้าย บอกพิกัดน้ำหนักด้วยนะครับ ให้ดูป้ายบอกพิกัดน้ำหนักก่อน นี่ครับบรรทุกเจ็ดร้อยสิบกิโลกรัม ที่ขนของห้ามมีสาย ลูกค้าใช้รอกสลิงไฟฟ้ามิตซูบิชิสามตันนะครับ แต่บรรทุกแค่เจ็ดร้อยสิบกิโลกรัมก็ ลิฟต์ตัวนี้น่าจะอยู่ได้สิบปีบวกนะครับ ให้ดูอีกทีว่าการจอดเสมอพื้นนะครับ รางลิฟต์ เดี๋ยวจะปิดประตูแล้วกดลิฟต์ลงชั้นหนึ่งให้ดูนะครับ เวลาปิดประตูเราก็ดึงมา เราก็ปิดประตูในกระเช้าก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วก็ เสร็จแล้วเราปิดประตูชานพัก อืด เรียบร้อย ไฟ stop โชว์ตอนนี้ลิฟต์จอดชั้นสองนี่เราก็จะกดลิฟต์ลงชั้นหนึ่งนะครับ เราก็เล็งไปที่เลขหนึ่งแล้วกดปุ่มเลขหนึ่งปั๊บ ตอนนี้ลิฟต์กำลังลงนะครับลงชั้นหนึ่ง นี่ลิฟต์กำลังลงนะครับ ไฟ Display Digital Indicator โชว์ลูกศร ลงนะครับก็คือจากชั้นสองลงไปชั้นหนึ่งนะครับ ลิฟต์กำลังลงนะครับ กำลังลงนะครับ ตอนนี้ลิฟต์ ถึงชั้นหนึ่งจอดลงจอดชั้นหนึ่งนะครับ ไฟโชว์ชั้นหนึ่ง Display Digital Indicator โชว์ว่าเลขหนึ่งก็คือลิฟต์จอดชั้นหนึ่งนะครับยังไม่มีใครเปิดประตูก็สามารถกดขึ้นชั้นสองได้นะครับ ครับให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้ลิฟต์จอดอยู่ชั้นสองนะครับเดี๋ยวจะปิดประตูแล้วก็กดลิฟต์ลงชั้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ Display Digital Indicator โชว์ชั้นสองนะครับ เราต้องปิดประตูในกระเช้าก่อนนะครับ ในกระเช้านะครับ เพื่อในกระเช้าปิดแล้วนะครับ อันนี้คือประตูในกระเช้านะครับ ประตูในกระเช้าประตูชานพักยังไม่ปิดอ่าเดี๋ยวเราก็จะปิดประตูชานพักนะครับนี่ประตูชานพัก ประตูชานพักปิดแล้วนะครับคือประตู ชั้นสองในประตูปิดครบหมดแล้วนะครับตอนนี้ ถ้าประตูปิดครบนี่ไฟ stop จะโชว์คือแสดงว่าพร้อมที่จะทำงานลิฟต์จอดอยู่ชั้นสองนะครับ เดี๋ยวเราจะกด ลิฟต์ลงไปเลขชั้นหนึ่งแล้วก็มองที่เลขหนึ่งแล้วกดเลขหนึ่ง ปึ๊กอ่าตอนนี้ลิฟต์กำลังลงนะครับ ตอนนี้ลิฟต์กำลังลงชั้นหนึ่งนะครับ ลงไปแล้ว ความเร็วอยู่ที่หกเมตรต่อนาทีนะครับ รอกสลิงไฟฟ้ามิตซูบิชิ ลิฟต์กำลังลงนะครับ ลิฟต์จอดชั้นหนึ่งแล้วนะครับ ดู Display Indicator Display Digital Indicator ตอนนี้ Display Digital Indicator โชว์เลขหนึ่งก็คือลิฟต์จอดกระเช้าลิฟต์จอดอยู่ชั้นหนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ